แล้วก็อยู่กันใน Minecraft แต่ทำไมรู้สึกกระตุกจังเลยอ่ะ วันนี้นะครับผมจะมาเล่นอ่า Hardcormode นั่นเอง ตัดไม้ก่อนเลยอย่างแรก ไม่ทำการเปิดคลิปให้ยุ่งยากนะครับผมรีบๆ โอเค อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค ทำไมโว้วเจอเรืออีกแล้ว สุดยอด โอเค กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เดี๋ยวก็ตัดไม้ไปก่อนละกัน ช่วงแรกไม่มีอะไรหรอก ทำไมตัวเกมดูแหลกๆจังวะทุกคน แบบหรือว่าผมคิดไปเองอ่ะ ทำไมเฟซมันวิ่งน้อยจังอ่ะ คอมซื้อมาต้องแพงนะเฮ้ย อุ้ยตรงนี้ก็คือแบบ โอ้ หมู่บ้าน เอ พี ซี เออ เดี๋ยวเก็บอ้อยก่อนละกัน เมื่อกี้ถึงทุบไป ทำไมตัวเกมดูแหลกจังวะ ว่าเป็นเพราะว่า อุ้ย ไม้ชาร์ป โอ้โห นี่มันแบบดีจริงๆเลยอ่ะ สร้างบ้านแถวนี้ดีไหมเนี่ย เฮ้ย อย่างเจ๋ง ตรงนี้น่าสร้างบ้านมากเลยนะ แต่มันต้องดูหลายๆที่นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นอ่าถ้ำอ่ะ แล้วแบบ จุดอันนี้มันไม่ดีค่อยดีเท่าไหร่ จุดสร้างบ้านอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ นึกว่าสิ่งปลูกสร้าง เก็บอ้อยไปก่อน อุ้ยโห เมื่อกี้ต้นอ้อยโคตรสูงเลย ลืมดู นี่ไงผมปรับสูงเกิน render distance ปรับสัก ยี่สิบสี่ละกัน โอเค มันเลยทำให้ตัวเกมแหลก นี่ เอ พี เอส ขึ้นมาร้อยหนึ่งละ โห เมื่อกี้ปรับไป สามสิบสอง โอเค แล้วก็ หุย ตรงนี้แกะเยอะจัด เดี๋ยวทำการ คราฟโต๊ะคราฟเลย ด่วนๆ มา เจ้าแกะน้อย ข้าต้องการขนแกะออกไปทำเตียง ขอหน่อยละกัน เรียบร้อย อุ้ย ทำไมต้นไม้เป็นแบบนั้นอะ ต้นไม้เขาอัปเดตใหม่เหรอ ดูดิ เฮ้ย ไม่เคยเห็น โคตรเจ๋ง หนึ่ง สอง สาม สี่ หายากกันเนี่ย ชูการ์เคน สี่ต้น หรือว่าหาไม่ยากวะ หรือว่าปกติ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ ผมอยากอยู่ใกล้หมู่บ้าน เอ พี ซี มากเลยอะ แต่ทีนี้มันไม่มี มีแต่ตรงนู้นที่เราเจอเมื่อกี้ หรือว่าเราจะไปสร้างบ้านตรงหมู่บ้าน เอ พี ซี ดีวะทุกคน น่าสนใจ เฮ้ย นู่นไงว่า เอ พี ซี เรียกง่ายๆก็คือ Villager นั่นเอง ผมจะสร้างแถวนี้ดีวะ แต่ถ้าแถวนี้ก็ดีนะผมว่า อ๋อผมอยากดูกล่องว่ะ อุ้ยมันติดอ่ะโอ้ ก็นี่ไงกล่อง โอ้โหอย่างเกลือ ชิปขึ้นไปเดี๋ยวตายโอ้โห ลืมทุบ crafting table มาเมื่อกี้วางไป โอ้โห วางเลี่ยล่าเลย โอเค ไปที่หมู่บ้านวิลเลจเจอร์กันเลย หูยหมู่บ้านใหญ่นะเนี่ยรู้จักทรงแล้วอ่ะ ใกล้ทะเลดีมากเลยนะครับแบบจะได้แบบโอ้โหทำนู่นทำนี่เคลื่อนย้ายวิลเลจเจอร์ง่ายๆหน่อย ที่ตรงนู้นก็น่าสนใจนะน่ะตรงนู้นน่ะ เฮ้ยมีแต่ที่น่าสนใจ อะไรวะนั่นนะ ทะเลทรายเหรอใช่ใช่นะตรงนั้น มีมาแล้ววิลเลจเจอร์ เดี๋ยวเวลาขโมยของตึง ไอ้ถ้าผมสร้างบ้านตรงนู้นด้วยก็ได้ แต่ว่าต้องดูตรงนี้ก่อนไง มาแล้วขอขโมยของหน่อยครับบ้านหลังนี้ก่อนเลย กล่องนี้คือกล่องดีมากเลยนะครับ อุ้ยเพชรเป็นไงบอกแล้วกล่องดีจัด โอ้โหได้เพชรตึงๆ อุ้ยครึ่งวันแล้วมันจะเร็วจังเลยเนี่ย ดูซิมีอะไรให้ปล้นหรือเปล่า โอ้ไม่มีเลยเหรอ บ้านนี้ ไม่มี บ้านนั้นก็ไม่น่ามี บ้านนี้ก็ไม่มี เฮ้ย บ้านนี้อ่ะเฮ้ยมีดิสองประตู โอ้มีเป็น แอปเปิลแล้วก็พวกโอ้โห potato กากาก เฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้ย ocean ruin เหรอ เรือหรือเปล่าน่าจะเป็นเรือ ตรงนู้นก็น่าสนใจเวลาสร้างบ้านนะ นู่นไงคือทะเลทรายนั่นเอง ทำไมบ้านมันไม่ค่อยมีของให้ปล้นเลยวะทุกคน หมดแล้วเหรอวะโอ้โหหมดแล้ว โอ้ของอย่างน้อยเลยวัน เอ็ม ซี อันนี้ ต้องดูก่อนว่าตรงไหนมันน่าสร้างอ่ะ จริงๆอ่ะถ้าเป็นผมแบบอยากได้จริงๆก็คือผมอยากได้แบบไม่ไกลจุดเกิดของแมปอ่ะเข้าใจไหมจุดเกิดของแมปก็คือจุดที่เราเกิดจุดแรกอ่ะ ตรงนู้นล่ะ เฮ้ยตรงนู้นน่าสนใจ ไม่มีบ้านให้ปล้นเลยอ่ะโอ้ ของอย่างน้อย ของน้อยจัด ว่าผมนอนก่อนดีกว่าทุกคน มันมืดละ ขี้เกียจลุกหน่อย ยี่ เอ็น พี ซี ขี้เกียจหรอ ลุกไม่ให้นอนหรอก ขโมยเลยละกัน นอนนี่นะเอ้ย นอนกลางอากาศได้เฉยวะ งงจัด ตึงๆ นอนกลางอากาศ เดี๋ยวกลับไปสร้างตัวโน้น ดูสิ กลับไปดูข้างหลังสิ โอ้ย ดิฟดิฟดิฟ เรือนี้ซิ่งมากเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวนู้นกันนะครับว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ เรืออีกแล้วเหรอทำไมเรือเยอะจัง What ผมว่าตรงนู้นน่าจะได้นะ สร้างบ้าน พื้นที่น่าจะได้อยู่ น่าจะตรงตามเป้าหมายที่ผมอยากได้ เฮ้ย ตรงนี้โอเชียนรูนนะครับ แล้วค่อยมาล่านะ แบบ กาอะไรวะ ล่าพวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ดูเรือดี ล่อตาล่อใจจัด จะเจอเลย part นี้แหละ โอเค ดูตรงนี้สิ จะดีหรือเปล่านะ แต่ข้างล่างมันเป็นถ้ำว่ะทุกคน ผมไม่ค่อยชอบเวลาใต้บ้านเป็นถ้ำเท่าไหร่อ่ะ มันแบบดูแปลกๆอ่ะ โอ้ยเรืออีกแล้ว ทำไมเรือเยอะจัง ทุกคนดูดิ เรืออีกแล้วเรือเยอะจัง สามสี่จุดแล้วนั่นเนี่ย เรืออะไรอ่ะ อ๋อ นึกว่าปราสาท ตกใจหมด นู่น ประตูเนเธอร์ เรือ มีกล่อง ขอมีสักสามกล่องได้ไหมอ่ะ เว้ยนี่ไงหนึ่งกล่อง อะไรอะ เปิด โอ้โห กระดาษเปล่าๆ gunpowder แล้วก็ โอ้ของเกลือจัด น้ำซุป ซุปนี้ช่วยอะไรวะ ซุปช่วยอะไรอ่ะ อ๋อ ช่วยในการมองเห็น night vision ตรงนี้ อุ้ย นี่ไงที่ต้องการ แผนที่สมบัตินั่นเอง มีอีกอันนึงอยู่ไหนวะทุกคน ผมลืมว่านี่ไงอยู่ข้างบน ชับ ลง โอเค วิเอมิรอน โอ้เหล็ก อ๋อตายตายตาย โอเคสุดยอด เออดูไปดิเป็นถ้ำเลยอะ สร้างบ้านแถวนี้แหละ ค่อยเคลื่อนย้าย บี ซี มาละกัน เอาไว้ทำฟาร์มเหล็ก ดูสิ อุ้ยได้เข็มทิศ ไม่ใช่เข็มทิศดิเขาเรียกว่าอะไรนาฬิกาเออ อะไรทิ้งเดีย อ่านี่ละกัน แล้วก็อ่า ซิวทัศน์เลยเหรอนี่ละกัน Unbreaking เออ โอเคของเต็ม ของเต็มโคตรไว มาในเวลาสร้างบ้านตรงนี้เนี่ยเรียบสุดละตั้งแต่ดูมา เหมาะสำหรับการสร้างบ้าน ในเวลาตั้งหลักปักฐานตรงนี้นั่นเอง ครับมันอย่างแรกเลยคือกล่อง กล่องนี้คือแบบต้องใช้เลยเพราะว่าของเต็มแล้ว ชึกโอเค เก็บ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 ไปหมดเก็บไปหมด เก็บโอ้เต็มเหรอ เอาไม้มาอีกทำกล่องอีกกล่องนึง ชึบชึบชึบโอเค ชาร์ป โอเค แล้วก็ เก็บของไประหว่างเตียง ต่อไปนะครับผมจะทำท็อต เอาไว้ปักที่บ้านก่อนละกัน นี่ชื่อโอเค ปักไฟปักไฟจะได้มีไฟ ตอนคืนจะได้ไม่น่ากลัว รู้สึกตอนนี้เราขาดอาหารว่ะ พี่แอ๊ก ผมจะไป ขุด เอ่อหินนะครับมาทำ เตาเผานั่นเอง furnace นู่นไงหินข้างหน้า ขุดตรงนี้ละกัน ขอหน่อยนะครับ ขอหน่อยนะครับ ไม่ต้องเอาไปเยอะนะครับเอาไปแค่พอใช้ก่อน ถ้าต้องการเยอะเดี๋ยวค่อยมาขุดเอาละกัน โอเคเรียบร้อยปะ โอเคสุดยอด อ๋อทำเป็น furnace เอาไว้เผา ปั๊บ แล้วก็ใส่เข้าไป เนื้อแกะมา เรียบร้อยแล้วได้ furnace มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน ชิบชิบชิบโอเค แล้วก็รอ เออ ผมจะคราฟเรือมาอีกหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าแบบผมจะไป ดูไอ้นี่ อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สำรวจเรือเอออีกอีกลำนึง เออผมคราฟเรือมาอีกลำนึงผมจะไปสำรวจเรือตรงนู้นที่เราเจอ รออาหารกัน กินชิวๆตอนเนี้ย ขออีกหนึ่งชิ้นนะครับ ไปเราไปสำรวจกันดีกว่า นั่นคือแบบเรือเก่าก็คือทิ้งไปเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่เอาแล้วใช่ไหมเรือเก่า ดูดิต้นอ้อยสี่ต้นมันปกติไหม ทำไมผมรู้สึกแบบเวลาผมเล่นแบบ ปกติมันไม่ค่อยเจอวะแต่ทำไมมาเล่นแบบนี้มันเจอบ่อยๆว้าว แบบกว้างๆนะเนี่ย ผมชอบมากเลยนะครับแบบ อ่าพื้นที่ติดทะเลอ่ะชอบชอบ เพราะว่าผมดูพี่เต้เอ็กเซนไฟมาไงพี่เต้เอ็กเซนไฟเขาสร้างบ้านติดทะเลนั่นเองครับเวลาไปไหนก็ไปง่าย วิทุกคนอะไรอ่ะ เรือเหรอไม่น่าใช่หรอกมั้ง จะมืดอีกแล้วอุ้ย เอ้ยเอ้ย Ocean Monument อยู่อย่างใกล้เลยทุกคน ตรงไหนวะ โอเคหุ้ย ที เอ็น ที ได้ข้าวมาเยอะมาก ชิบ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 เก็บให้หมด โอเค แล้วก็มีตรงนี้ด้วย เอาไป โอ้ไม่เห็นได้เพชรเลยอะ่ะ แต่ได้เหล็กมาก็ถือว่าคุ้ม แล้วก็ได้เป็นน้ำยา อี เอ็กซ์ พี มาด้วย อึ๊บโอเค ติดนิดหน่อย ลงไป เพชรได้ไหม อุ้ยได้นี่ template มานะครับแล้วก็ได้แผนที่มาด้วยสุดยอด ก็ได้หนังสือมา ก็ถือว่าดี ไปทุกคนเรารีบกลับบ้านกันเลยตอนคืนละอันตราย ยิ่งเล่น hardcore ซะด้วยอันตรายอันตราย ผมอยากรู้ว่าท่านผู้ชมทุกคนเล่น Minecraft ตอนอายุเท่าไหร่ครับผมช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับโอ้โหดู monster ดิ monster เกิดโคตรดุเลยอ่ะ น่ากลัว ส่วนผมนั้นเล่นตอนป .สี่ ก็คือแบบติดใจ Minecraft เล่นมาตลอด แม่งสนุกจัด หูยดูซอมบี้ดิ เกิดเยอะไปเปล่าน้อง เฮ้ยมาแล้ว มีแต่หมัดเปล่าอ่ะ โอ้ยเอาไปเอาเอา template ไปกินเอา template ไปกิน โอ้ โอ้ shit โอ้ shit แอะโอ้โหย เกือบนะเกือบนะเมื่อกี้ เฮ้ยถือว่าได้ของมาเยอะเนี่ยทุกคนได้พวก ของที่เราใช้แบบต้นเกมได้เยอะเลยอะ่ะ ผมจะเอา sugar cane ไปปลูกแล้วกัน จะได้แบบมี sugar cane ใช้ช่วงต้นเกม sugar cane นี่เป็นฟาร์มที่ดีมากเลยนะผมบอกว่าแบบทุกคนต้องทำเวลาเล่น Minecraft อ่ะ เป็นฟาร์มที่แบบดีมากๆแบบปั๊มของได้ด้วย ทำ auto ก็ได้ ทุกคนที่เล่นเกม Minecraft ต้องมีฟาร์ม sugar cane อ่ะผมบอกไว้เลย โอเคหกสิบอันแบบเต็มแถบแน่ผมบอกไว้เลย เฮ้ยแต่พี่ชอบ skeleton ตัวนี้เลยอ่ะ ผมเดินไปไกลๆให้มัน respawn ได้ไหมเนี่ย เกิดอะไรใกล้บ้านไหมเนี่ย ผมเห็นว่ามีอะไรอยู่ตรงนู้น มันคือแบบประตู Nether ที่แบบไอ้นั่นแล้วอะ ประตู Nether ร้างอะเขาเรียกว่าอะไรอะ มันมีสองอันไง ผมก็ลืม พาไปดู ปั๊บ ได้เป็น sharpness แล้วก็ silk touch อีกแล้วอ่ะ ไม่ silk touch ได้บ่อยจังอ่ะ biome swamp โอ้ยดีจังอยู่ใกล้ biome swamp ด้วย จะไม่ต้องไปหาไกล ผมอยากได้ ถ่านมากเลยอ่ะ ตรงนี้มีถ่านอยู่ ก้อนเดียวแน่ เรียบร้อยจริงด้วย ไม่ผิดคาด วิเหล็ก ค่อยมาลง part หน้าดีกว่า โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ part หน้าสำหรับ part นี้ แล้วเจอกัน เจ้